สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถ SUV รุ่นฮิต ได้เป็นตัว HONDA CR-V ในงบราคาไม่เกิน 200,000 บาทนั่นเอง พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลย ภายในดำสภาพดี ออปชั่นครบๆ บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ รถคันนี้จะสวยและพร้อมใช้งานขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถ HONDA CR-V ได้เป็นตัวรุ่น 2.0 ขับ 4 รถปี 2007 เกียร์ออโต้ค่ะ ตัวรถสีเทาสภาพสวยสภาพดีเพิ่งทำความสะอาดมากันเสร็จ บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆ พร้อมใช้งานกันสุดๆ และสำหรับตัวราคาหน้าป้ายของเขา จากราคาหน้าป้ายปกติเลยเขาตั้งอยู่ที่ 219,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้พี่ๆคนไหนสนใจอยู่บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาด และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้ค่ะ ด้านหน้าตัวรถคันนี้สภาพสวยสภาพดี ได้เป็นตัวกระจังด้านหน้าแบบโครเมียมแบบนี้รับกับตัวโลโก้ของตัว Honda กรอบโคมไฟสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวได้เป็นตัวเลนไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วเรียบร้อย ด้านล่างกันชนคันนี้ก็มาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันถึงคู่หน้าค่ะ สำหรับตัวด้านข้างสีของตัวรถนะคะ สีเทาสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของรอยลักยิ้ม หรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมา และสำหรับตัวล้อของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวล้อของ Honda มาตรงรุ่น ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งซีรีส์ยางคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัว 225/65 ขอบ 17 นั่นเองค่ะ ด้านข้างตัวรถได้เป็นตัวราวบันไดเดิมมาจากโรงงานคันนี้บอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติ และสำหรับตัวซิงซอด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งคันนี้ค่ะ เปิดมาเลยก็จะเจอกับตัวแผ่นเพจหัวหมุดเดิมมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการแกะหรือการย้าย หัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะ หรือว่าร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูสำหรับตัวซีลซอกรอยเม็ดอาร์คต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่อีกเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวรถปี 07 ที่โครงสร้างเดิมๆแบบนี้บุญบอกได้เลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับตัวภายในของเขานะคะ ได้เป็นตัวภายในสีดำคอนโซลสภาพดี ได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กซึ่งคันนี้เขามีมาให้กันแล้วถึงคู่หน้าค่ะ ระบบความปลอดภัยคันนี้ก็ถือว่าครบเลย มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นฟัง AM FM วิทยุ MP3 ตัวแอร์คันนี้ได้เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลแบบดิจิตอลค่ะ ตัวเกียร์ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้นะคะ ลักษณะดีไซน์จับถนัดมือมากๆ ดีไซน์สวยใช้งานกันได้สะดวกสบาย และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ 4 wheel drive เขาจะปรับเปลี่ยนตามสภาพพื้นถนนที่เราเจอนั่นเอง ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด เบาะหนังสีดำสภาพสวยสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆสำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้ก็สภาพดีอีกเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนด้านท้าย ด้านตัวไฟท้ายของเขาจะได้เป็นตัวลักษณะเรียวยาวลงมา ไม่มีอาการแตกหรือว่าอาการร้าวค่ะ และสำหรับตัวด้านล่างกันชนคันนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ซึ่งมีมาให้ถึง 4 ตำแหน่งนั่นเอง สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ ซีลซ่อต่างๆนะคะ ด้านท้ายเดิมๆไม่มีร่องรอยของการถอดหรือการเปลี่ยนฝากระโปรงท้ายมาอีกเช่นเดียวกัน ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คและโครงสร้างเดิมๆสำหรับตัวเพดานด้านบนไม่มีคราบรอยน้ำรั่วและไม่มีคราบยัน มาพร้อมกับตัวเบาะแถวตอนที่ 2 ที่สภาพดีเช่นเดียวกัน เบาะหนังสีดำสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นตัวที่ปิดแล้วก็ไว้วางของได้รับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโล และด้านล่างตรงนี้ก็จะมีถือว่าเป็นอีกชั้นหนึ่งเลย คันนี้ออปชั่นที่เก็บของเขาถือว่ามีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียว สำหรับสีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับนี้สีบรอนเทาสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกัน เส้นสายลายสปอตตัวนี้ยังอยู่ครบค่ะ และสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับเขาก็จะมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยาง ตรงนี้สติกเกอร์เดิมๆไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือสาดสี หัวน็อตสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไขค่ะ สำหรับตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนนี้ก็ต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขอีกเช่นเดียวกัน แผงด้านข้างประตูของเขานะคะ ก็จะได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า 4 บาน ฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างได้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ พวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันมาแล้วเรียบร้อยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมด คันนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ ด้านขวามือตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัว cruise control ให้อีกด้วยค่ะ รถปี 2007 แต่ถือว่าออปชั่นคันนี้เขามีมาให้ครบมากๆ เบาะฝั่งคนขับก็สภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอย่างแน่นอนค่ะ และหากพี่ๆคนไหนที่สนใจเดี๋ยวปุ่นจะพามาชมสำหรับตัวห้องเครื่องกันต่อเลย ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบไม่มีเยิ้มได้เป็นตัวระบบขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อค่ะ ห้องเครื่องต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คก็เดิมๆมาจากโรงงาน ตัวคานด้านหน้ามาพร้อมกับตัวพลาสติกตัวสีดำตรงนี้ไม่มีร่องรอยของการแตกหรือว่าการหัก ได้เป็นตัวพลาสติกเดิมๆคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอน ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดอยู่เดิมเด่นชัดอีกด้วยค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าสภาพสวยได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ รอยดอทรอยเม็ดอาร์คสติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนนี้บอกได้เลยว่าเดิมๆจากทุกจุดค่ะ รถสวยออปชั่นเยอะพี่ๆบอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ วันนี้จัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เพียง 199,000 บาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาปุ่นได้เลย 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้าค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ